วัดเทวสังฆาราม ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2348 เป็นวัดเก่าแก่โบราณวัดหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี มีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่ตำบลบ้านเหนือ ชาวบ้านทั่วไปเรียกกันติดปากว่า วัดเหนือ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำแควใหญ่ สร้างขึ้นเมื่อใดยังไม่มีหลักฐานแน่ชัด แต่สันนิษฐานว่าสร้างมาได้เกือบ 200 ปีแล้ว โดยรู้กันเพียงว่าท่านสมภารเสี่ยงเป็นผู้สร้าง อุโบสถหลังเก่า พระอุโบสถมีขนาดเล็ก มีประตูทางเข้า2ประตู ไม่มีประตูออกด้านหลัง มีหน้าต่างด้านละ2ช่อง ที่หน้าบันเป็นรูปปูนปั้นช้างเอราวัณเชิญพานเกล้า บานประตูพระอุโบสถมีภาพจำหลักเป็นลายดอกพุดตาล พระอุโบสถหลังเก่า มีหลังคาเชิงซ้อน ด้านหน้ามีมุขหับเผย เป็นศิลปะอยุธยา ส่วนเครื่องรำยองหรือช่อฟ้า คาดว่าสร้างขึ้นภายหลัง ซุ้มหน้าต่างของพระอุโบสถหลังเก่า เป็นประติมากรรมพญานาค มีการปั้นรูปสัตว์หิมพานต์และสัตว์ป่าแบกดอกโบตัน และลายดอกโบตัน ด้านหลังของพระอุโบสถหลังเก่า มีเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 ส่วนกลางทรงระฆังสูง ตกแต่งลวดลายพรหมพฤกษาป้องไฉน แสดงด้วยบัวกลุ่ม 5 ชั้น ปลายสุดชำรุดหายไป ด้านล่างคอระฆัง ประดับลายกลีบบัวซ้อน1ชั้น เป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มณฑปข้างอุโบสถหลังเก่า วัดเทวสังฆาราม มีรูปปั้นคนนุ่งกางเกงขายาว สวมเสื้อคอปิด ยืนอยู่สองฝั่งข้างทางเข้า ซึ่งหน้ามณฑปมีการประดับตกแต่งด้วยเครื่องถ้วยลายคราม เช่นเดียวกับหน้าพระอุโบสถหลังเก่า ภายในวัดเทวสังฆาราม ยังมีตราสัญลักษณ์ของคณะราษฎร ประดับอยู่ที่หน้าบันพระอุโบสถหลังใหม่ ซึ่งมีเพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทย ที่ยังคงใช้ตราสัญลักษณ์ทางการเมือง ประดับไว้ที่พระอุโบสถ เนื่องจากพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา หรือพจน์ พหลโยธิน นายกรัฐมนตรีคนที่สองของประเทศไทย ได้เชิญชวนคณะราษฎรและประชาชน เดินทางมาทอดกฐินที่วัดเทวสังฆารามแห่งนี้ ท่านและผู้มีจิตศรัทธาในครั้งนั้น จึงร่วมกันบริจาคทรัพย์เพื่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมา และได้มีการใช้ตราสัญลักษณ์ของคณะราษฎร ประดับที่หน้าบันพระอุโบสถหลังใหม่อีกด้วย โตคู่หน้าพระอุโบสถหลังใหม่นั้น เป็นศิลปะขอมแบบนครวัด ใบเสมามีการติดไว้ชิดผนังพระอุโบสถ ภายด้านในของพระอุโบสถประดิษฐานองค์พระพุทธชินราช เป็นองค์ประธานในพระอุโบสถหลังใหม่ มีการจัดแสดงภาพประวัติของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ในส่วนของบานประตูและหน้าต่าง มีการสลักพุทธสาวกชาดกต่างๆ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหตุการณ์สำคัญของศาสนา อาคารพิพิธภัณฑ์เทพมงคลรังสี เสาของตัวอาคารด้านนอก มีรูปแบบสไตล์ชิโนโปรตุกีสผสมผสานกับสไตล์ไทยโบราณ ซึ่งสถาปัตยกรรมต่างๆ ภายในวัดเทวสังฆาราม แสดงให้เห็นถึงความเป็นพหุวัฒนธรรม และเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพื้นที่อีกด้วย